โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมธนทรัพย์อาสาเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสกลับมาขับ R15 อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรถที่ความทรงจำเยอะมากนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่รถผมนะ รถของ My Friend ชื่อลูกเจ๊แดงเองนะครับผม โอ้ยเฮ้ย ช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นหวัดนะครับต้องมีเสียง <coughs> นิดนึงนะครับ เฮ้ยรถเยอะว่ะ โอ้วันนี้วันศุกร์นี่หว่าถึงว่าเราทำไมรถเยอะนะฮะที่จังหวัดลำพูนนี่ส่วนมากนี่ รถจะเยอะวันศุกร์เพราะว่ามีถนนคนเดินนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับผมขับ R15 นะฮะตั้งแต่อายุประมาณ15ปีนะ ตอนนั้นพ่อก็ออกให้นะครับแต่เราก็เก็บเงินดาวเป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่สิเก็บเงินดาวเองนะฮะ แต่เป็นชื่อพ่อนะฮะก็ นั่นแหละก็ได้ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กลับมารีฟิลอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้ยลุงเอ้ย เราก็กลับมารีฟิลอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ ยังขี่สนุกเหมือนเดิมเลย คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนผมนี่ดูแลดีมากหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เชี่ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กวะ เราจะเลี้ยวซ้ายไม่ได้แล้วนะเนื่องจากวันนี้มีถนนคนเดินนะทำให้รถติดมากเลย เริ่มแต่งเนี่ย แต่งชิ้นแรกเลยเท่าที่จำได้นะฮะเป็นท่ออาคาโบวิก14นิ้วนะฮะเสียงนี่ <laughs> ยังอยู่ในช่อง YouTube ผมอยู่นะเป็นอาคา14นิ้วเสียงแผดๆหน่อย นั่นแหละใบนั้นเลย ต่อมานะฮะก็แต่งอะไรอ่ะถอดท้ายใส่ท้ายสั้นนะฮะไฟเลี้ยว ตอนใส่ท่อนี่แม่ด่าชิบหายไปวอดเลย <laughs> ตอนนี้ก็ โตแล้วนะฮะทำอะไรก็ได้ ล้อเล่นล้อเล่น ทำอะไรก็อยู่ในกรอบในเขตนะครับ โอ้โห 500X นี่มันหล่อจริงๆ โอ้โห ทำไมรถมันติดอย่างนี้วันนี้อ่ะเฮ้ย สาวๆเฮ้ย จักรู นี่ผมก็ทำแฮนด์จับใต้แผงคอให้มันนะรู้สึกว่า เจ็บส้นมือ เจ็บบริเวณอุ้งมือนะฮะมันแบบ เหมือนหน้าเรากดลงไปอะแล้วก็อันนี้มันเป็นเฮ้ย อะไรวะ อันนี้มันแบบ ใส่ยางใหญ่มาด้วยนะฮะ140หน้า110นะ ตูดมันรู้สึกกระดกขึ้นนิดนึงอะไม่นิดอะรู้สึกได้ว่ามันเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ท่านั่งแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนกูขับ R15 ตัวใหม่เลยอะ ปวดแขนนิดนึงนะ ไม่รู้ว่า R15 ตัวใหม่จะหมอบขนาดนี้หรือเปล่านะฮะ ไม่สิไม่รู้ว่า R15 ตัวเก่าเนี่ยจะหมอบเท่าตัวใหม่หรือเปล่านะ ที่ทำแบบนี้นะฮะ ไอคนที่จับใต้แผงคออยู่แล้วก็อยากจะเอามาจับข้างบนไอคนที่จับข้างบนอยู่แล้วก็อยากจะเอามาจับใต้แผงคอผมละงงกับโลกใบนี้จริงๆเลยผมตามใจพวกคุณไม่ถูกแล้วนะ <laughs> รถนี่มันก็เหมือนเมียนั่นแหละฮะเรื่องมาก <laughs> ตายแล้วกูพูดอะไรไปวันนี้ฮะเฮ้ย <laughs> สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอิสระไป เฮ้ย อะไรเข้าตากูวะ แหมสงสัยจะเป็นฝุ่น ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อะไร อย่าพูดไปเลยกลัวว่าเธอจะเสียตัว มาดู feel การมุดของ R15 ตัวใหม่นะครับ มุดไม่ได้ครับ80 วิไอ้ขวยเอ้ย เต็มคาราเบลก็เลยทีเดียวฮะท่านผู้ชม กูต้องรออีก70 วิกูตายอ่ะ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยนะ60หลายๆคนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับรถประเภทนี้ว่าทำไมไม่ออกรถยนต์นะฮะ ถ้าเป็นผมตอบผมก็จะตอบตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่มีตังค์นะ <laughs> แค่จะแดกทุกวันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับยังต้องมาซื้อรถยนต์อีกกูก็ตายพอดีสิฮะ คันนี้ก็ของแต่งคร่าวๆนะครอบหน้าครอบทางนะ ท้ายสั้นนิดนึงนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ แล้วก็พวกเนี้ย นี่เน้นเดิมนิดนึงนะ ไม่เดิมเท่าไหร่ก็แต่งไปเยอะอยู่อันนี้จะเป็นแฮนด์จับใต้แผงคอใช้แฮนด์เดิมนะฮะ ใน YouTube มีอยู่ผมลงไว้อยู่เป็นการติดไฟแดงที่น่าเบื่อมากเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะมันจะมีเวลาให้เรากี่วิ 5 4 3 2ดูไฟเขียวนะฮะกี่วิดูกันโอ้โห20 วิแค่ออกตัวก็ปาไปละ5 วิไอ้เหี้ย เห็นไหม นี่6 วิด้วยซ้ำโอ้โห7 วิแล้ว เร็วพี่เร็วพี่เดี๋ยวพี่เร็วไปกูจะไม่ได้ไปแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ย สี่เร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆดิ อุ้ย ฉลิวชิวเฉียด จักรู โอ้โหเขาไม่ให้จอดบนสะพานพี่ก็ยังจะจอดกันเต็มเลยนะไม่ไหวเลยนะแบบเนี้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าลมจะเข้ามาเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าผมเพิ่งเอาหูฟังเนี่ยมาต่อเข้ากับโทรศัพท์นะเพิ่งทำครั้งแรกเลยเนี่ย <laughs> ขี้เกียจซื้ออะแดปเตอร์ GoPro ฮะแม่งโคตรแพงเลยเฮีย1,000 กว่าบาท 1,790 อย่างเงี้ย เฮ้ยชีวิตนี่จะเจอแต่ไฟแดงเหรอเนี่ย ถึงว่าชีวิตคนเราอุปสรรคมันเยอะแต่เราก็จะฝ่ามันไปให้ได้แต่กูขอไม่ฝ่าไฟแดงนะเดี๋ยวกูตาย ไอ้ ระวังทิ่มดากพี่แก โอ้ยโอ้ยจะตากูแล้ว3 2 1 let's go เราจะมาลองขับแบบนักแข่งนะ ไปแล้วครับ113แล้ว126แล้วโอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห129 131ครับ132ครับโอ้โห133แล้วคน โอ้ยเอาเรื่องว่ะ134แล้ว135ดิโอ้ย135 136โอ้136อยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยอย่ามานะพี่อย่ามานะพี่ วู้ฮู้ ที่ผ่านมาได้รักใคร อาศัย ข้างหน้าอะไรอ่ะเห็นตูดแบบนี้Z800ใช่ไหมน่ะ ใช่จริงๆด้วยฮะแต่ไม่รู้ว่า Z อะไรนะ เสียงแบบนี้มันต้อง Z800อยู่แล้วแหละ โอ้โหพี่โคตรหล่อเลยเมื่อไหร่ผมจะมีแบบพี่ โอ้โหเดี๋ยวมันเตะปั๊บปั๊บปั๊บสิ เสียงนั้นมันอะไรกันน่ะจึงรอเฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างนี้พี่ โอ้โห เสียงนี่นึกว่ากองสะบัดไทยตบตบตบ ขอบคุณมากพี่ที่เอาเสียงหล่อมาแว่ให้ผมฟัง ผมอาจจะไม่มีเวลาฟังจนจบแต่ผมก็ทบทวนมาแล้วแหละว่าผมต้องไปทางนี้แหละ เฮ้ย ไฟสูงน้อง R15 นี่แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ยแมวแมวแมว เสียตัวให้เธอแต่เธอไม่รักเลย แต่ยังไม่เท่าเสียตังค์เป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเป็นเพียงเท่านี้นะฮะคลิปนี้ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่รักหมดใจนะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งหัดทำใหม่นะฮะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ตั้งใจทำหมดใจ